สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ปอยรถดั้มซิ่ง มาดู L50 18 Limited ครับ ดินสมองครับนี่ดึงไม่ขึ้นเลย L50 บ้าพลังเรามาดึง นี่รอยดึง ดึงทางนี้ก็ไม่ขึ้นดึงทางนู้นก็ รถมันจะหงายครับ ดินมันดูดอยู่ ด้านหลังก็สมองนะ มันดึงไม่ขึ้นเลยครับ จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย มาติดอยู่ตรงคันนาเลยนะคันนาใหญ่นะนี่ครับ เขาจะเกรดปะอันนี้นะ เป็นรถพี่ชายครับ ดึงยังไงก็ไม่ขึ้นครับเนี่ย จมหนักมาก นี่ครับ ตอนแรกติดอยู่นี่นะล้อหลังอยู่นี่เลย นี่ดึงมาแล้ว มันกดหลังไปเรื่อยครับ นี่ครับ มาดึงข้ามนาแล้วนะตอนนี้ ตอนแรกจะดึงถอยหลังครับมันไม่ขึ้นครับ มันดูดอยู่เลยครับ ดึงฝั่งขวาทางนู้นก็ รถที่ดึงมันยืนไม่ได้ มันจะจมด้วยเพราะว่าเพิ่งเกรด ถมเอง ลึกมากเลย นี่ครับ ขนาดถอดผ่านหลังออกแล้วนะ ตอนแรกว่ามันกดผ่านหลังดึงไม่ขึ้น นี่ไม่ใช่ครับดินมันดูดครับ จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย วินก็ไม่กล้าวินนะ เพราะว่ามันไม่เห็นหัวจุกครับ แล้วก็มันดูดอยู่อย่างนี้ <laughs> ไม่กล้าวินเลย กลัวแตก หลุมที่3แล้วนะครับเนี่ย เขตแถวนี้มันเป็นดินสมองครับ เปิดหน้าดินไปก็เรียบร้อย เจอดินสมอง ดึงหลายรอบแล้วนะ ตอนแรกดึงอยู่ด้านหลังครับนี่ร่องรอยการดึง ไม่ขึ้นครับทำยังไงก็ไม่ขึ้น นี่ มันจะจมเลยครับรถที่ดึง ทางนู้นก็ดึงนะดึงไงก็ไม่ขึ้นครับรถมันจะจมครับรถดึง เลยเอามายืนฝั่งนี้ ทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ทางนู้นก็เป็นสระนะครับ ด้านล่าง แล้วลอกด้วยครับ โอ้ แย่เลย ดึงอยู่นานเลยนะครับเนี่ย หนักสุดครับรถไถปีนี้ จังหวะดึงมันไม่ได้ครับแล้วรถมันมาติดอยู่ ริมคันนาอย่างนี้ด้วย ตรงที่รถจะยืนดึงมันไม่ได้มันไม่มีที่ยืนเลยครับ ดึงไปทางนู้นก็ติด ไอ้ตรงที่เกรดคันนาไว้นะครับ มันมาปักอยู่เลยล้อหลังเนี่ย หนักสุดในรอบหลายปีครับ เจ้าลิมิเต็ด ทวินนี่สงสัยแตกแน่นอนเลย จังหวะมันไม่ได้ครับดูมันมาติดอยู่ข้างหน้านี่แล้ว ดินสมองด้วย นี่ร่องรอยการดึงทางนี้นะ ทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับ หนักมาก รถปีนี้ รถไถเรา อันนี้จะมาเก็บงานมันเหลือ งานสุดท้ายแล้ว แต่เขตแถวนี้มันเป็นดินสมองครับลงไม่ได้แน่นอน รถไถ นี่ติดรอบ3นะครับวันนี้นี่ รอบ1รอบ2ขึ้นได้ นี่รอบ3ดึงไม่ขึ้นครับ ถ้ารถที่ดึงมันมีจังหวะดึงดีๆน่าจะดึงขึ้นอยู่นะ แต่นี่ครับ ด้านหลัง มีแต่สมองเลยนะครับนี่เห็นแบบนี้ ดินมันก็เพิ่มหมดแล้วครับ นี่ ดูครับ ลึกมาก เท่าเอวคนเลยนะเนี่ย ดึงไงก็ดึงไม่ขึ้นครับ ดึงถอยหลังนี้รถไม่ขยับเลยครับ ดึงเวียงไปฝั่งขวาก็ ไม่ไป รถที่ดึงมันจะจมครับ มันไม่มีจังหวะดึง ถ้าดึงมาฝั่งนี้น่าจะคว่ำแน่นอนเลย จังหวะเหวี่ยงมันไม่ได้ครับ ถ้าฝั่งขวาทางนู้นมีที่ยืนแข็งๆก็น่าจะดึงขึ้นนะ แต่มันไม่แข็งครับ ทางนู้นเอาโคลนมาปะไว้แต่ก่อนตอนฝนตกนู่น โอ้แย่เลย เสียการเสียงานเลยครับวันนี้ โจลิมิเต็ดเรา นี่ครับ ว้า เรียบร้อยเลย ดินสมองครับเขตนี้ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับ จะลงก็ลงไปเฉยๆเลยนะ นี่ถอดผานออกแล้วนะครับ ตอนแรกว่ามันกดผานมันไม่ใช่ครับ มันก็กดแหละ แต่ดินมันดูดด้วยครับ นี่มีแต่สมองเนี่ย โอ้เอาขึ้นไหมเนาะ เดี๋ยวรอรถไถมาอีกก่อนนะ ถ้าดึงถอยหลังหลายๆคันน่าจะขึ้นนะ แต่รถผมดึงคันเดียวไม่ขยับเลยครับ มันฟรีลงเลยครับตอนแรก พี่ชายขับนะ รถไถอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีเลยครับ ฝนดีโพดปีนี้ นี่ครับ เรียบร้อย ทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะรถคันเดียวเนี่ย รถผมมันหนักมันไม่ได้นะครับใส่โรตารี่มาแล้วผ่านหน้าไม่ได้ใส่มาด้วย ตอนแรกที่มาดึงไม่ได้ติดขนาดนี้นะครับนี่รอบ3แล้ว รอบ1รอบ2ไถแล้วก็ติดเฉยๆดึงขึ้นสบายๆนี่มันเจอตรงเกรดครับ เจอหลุมสมอง คนลงไปจังจะจมเลยครับเนี่ย มันดูดอยู่เลยครับ ทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ดึงอยู่นานแล้วประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว อันนี้ที่ยืนไม่ได้ครับตอนแรกดึงอยู่ตรงนี้ ขยับหน่อยหนึ่งแต่ไม่ขึ้น รถไถที่ดึงจะจมเลยครับ นี่ก็เป็นนาลอกนะลอกคู่สระออกครับลงไปไม่ได้แน่นอน ขนาดเดินดูยังจะจมเลยครับ คนเดิน เอาไม่ขึ้นนะครับ ต้องรอรถหลายๆคันนะ นี่รอรถทีมงานมาช่วยครับ สุดวิสัยแล้วครับรถคันเดียวผม เอาไม่ขึ้นครับ จากตรงนี้นะดึงขยับไป มันยิ่งจะมุดลงเรื่อยๆครับ ดึงไปข้างหลังมันกดหน้าครับ มันไม่ขึ้นเลย คานหน้ามันมิดหมดเลยนะตอนดึงถอยหลัง สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมแค่นี้ก่อนครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสวัสดีครับ